ได้เวลาครับกับการเจอกับเหล่าเมนเทอร์และโปรดิวเซอร์ถ้าพร้อมแล้วนะฮะเราไปพบกันเลยมิกระดับอยู่ที่นี่ไหมมีกระดับอยู่ที่นี่ไหมนี่นะังไม่รอช้าครับไปพบเลยครับกับซิมิงฮาร์ดดีเอสองซิมมงเราให้ต่อเนื่องดีเอ้ทุกคนตอเนื่อะไรครับอากา h e r e i n the m i d d l Hour นะครับเชิญเลยวันนี้มากันเยอะมากอาจารย์ท่านบริหารเหล่าพาร์ทเนอร์กับผู้มีเกียรติสื่อมวลชนแฟนแล้วก็ที่อยู่ที่นี่และที่รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วย Feel free to say hi to everyone starting from ย่าๆเชิญเลยครับสวัสดีค่ะ Hi everyone Hey สวัสดีค่ะ大家好我是 t วัสดค่ะสวัสดีครับผมแบลเบลก็เซอร์ What's next? <laughs> What's next? Of course, it's not just this the four of you, right? Yeah, you're there's right. there's a total of five of you. Yes. Easy. Let me come on. Five So Jeff, Jeff, could not make it. Make water, but make on. Clip video away away. So ladies, could you please yes? Boys, this way. All right, my มาดูคลิปจากเจสซาเตอร์การหนึ่งในเบนเชอร์จากช่วงเอเชียซีซั่นสองครับสวัสดีครับเจสซาเตอร์ครับผมถ้าญคุณดูคลิปนี้นะครัว่าผมได้อยู่เป็นครั้งแรกที่ได้มาเป็นเมนเชอร์ในช่วงเอเชียครับผมและนี่เป็นซีซั่นสองแล้วตื่นเต้นมากๆแล้วก็อยากจะไปอยู่กับทุกคนในบรรยากาศทำงานมากๆเชื่อว่าน่าจะแบบสนุกสนานเต้นเตกันอยู่กับความแปลกใหม่ในซีซั่นนี้นะครับผมทุกคนที่มาเป็นเมนเชอร์ซก็คือแบบทุกคนคือสุดในสายของตัวเองมากๆแล้วก็ความตื่นเต้น ความสนุกนะครับผมรอคุณอยู่ในช่วงเอเชียซีซั่นสองแน่นอนแล้วก็สำหรับน้องๆน,น,นะครับผมผมบอกว่าทุกคนจะแบบเต็มที่แล้วก็อยากให้คโประมารมันลดทอนความเป็นอาร์ติสต์ในตัวเราแสดงศักยภาพให้เต็มที่แสดงตัวต,วตวในให้เต็มที่แล้วเราพบกันในช่วงเอเชียซีซั่นสองครับปร้อมกันกับเจสซ่าด้วยขอบคุณเจสซ่า alright guys back into position ขออนุญาตเซตเวทีสักครู่น,นะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันด้านบนเวทีเลยนะฮะมีหลายคำถามมากใช่วหมทุกคนอยากจะฟังกันนะฮะถึงโร mm hmm. การเป็นเมนเทอร์แล้วก็โปรดิวเซอร์น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะฮะ <S <S ซึ่งได้เจอกับทั้ง4คนในวันนี้ให้เกียรติมาร่วมงาน Press Conference นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะได้ชมกันแล้วในวันที่2กุมภาพันธ์นี้แล้วช่วงเอเชียซีซั่น2นะฮะอาการมันเป็นยังไงะฮะส่งเสียงมาฮะ <S <S ต่อไหมต่อไหมช不是很帅帅น帅า白嗯是ห是่美美吗แต่ว่าสวยแต่ว่าสวยเออเอาละฮะ <laughs> เข้าเรื่องกันเลยนะฮะขออนุญาตถามคำถามแรกเลยว่าทำไมถึงตกลงรับที่จะ มาเป็นพาร์ทของรายการนี้ช่วงเอชซีสุสอี่ยาก่อนเลยจริงจริงมันเหมือนเป็นบทบาทใหม่ที่ไม่เคยได้ทำมาก่อนในชีวิตคะ่ะงานที่เหมือนว่บเราได้มานั่งแล้วก็มาแนะนำเป็นแอนเชอร์ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยแบบไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาทำงานแบบนี้คะ่ะรู้สึกว่า,ร,วารู้สึกว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเยอะพอสมควรค่ะแเลยรู้สึกว่าถึงเวลาที่เรามั่นใจพอที่จะมาแบบ import some wisdom นิดๆหน่อยๆเผื่อเจะช <น Origin. S 2> ่วยน้องๆได้ค่ะดีมากนะก็คือเป็นประสบการณ์ใหม่ของพี่ย่าด้วยใช่แล้วก็ได้ถ่ายทอดด้วยใช่เนาะได้ส่งต่อแบบสิ่งที่เราสะสมมาเป็นประสบการณ์ให้กับน้องๆเทรนดีสนุกมากรู้สึกแบบสดชื่นมากเลยมีกลุ่มๆตั้งหกสิบคนต่อหน้าต่อตาตลอดเวลานี่คือเหตุผลที่แท้จริงหรือเปล่าอันนี้คือเหตุผลลึกๆในใจตลอดเลยค่ะอ่าต่มันก็ดูแล้วก็สนุกสนานเพราะน้องๆเก่งกันมากเก่งๆขอบคุณพี่ย่าค่ะแม่แม่ ครับผมก็ที่ผมว่ามันรู้สึกว่ามันถึงเวลาครับที่แบบว่าผมเนี่ยสามารถมาแชร์ความสามามรถของผมเนี่ยให้กับน้องๆรุ่นใหม่ที่เขากำลังเตรียมตัวอยู่ในตอนนี้ครับผมแล้วก็ในส่วนของผมรู้สึกว่าผมเนี่ยสามารถนอกจากที่จะแบบว่าแชร์ความสามามรถของผมแล้วผมสามารถเรียนรู้จากน้องๆเจเนอเรชันใหม่ได้ด้วยเหมือนกันครับผม,ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไทมิ่งที่ดีที่สุด

成长这个事情也是非常快乐的事情，然后也希望可以帮助他们，嗯、呃，通往自己未来的道路可以越走越好。หว、嗯、ังว่าผมจะได้ใช้ประสบการณ์ในการทำงานในวงการบันเทิงมามากกว่าสิบปีรวมกับเลมเบอร์ของผมสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ต่างๆได้มาแชร์แล้วก็สอนแบ่งประสบการณ์นี้ให้กับเด็กๆทุกคนที่กำลังทำตามความฝันเวอร์ชันไทยด้วยกันครับหวังว่าจะมีประโยชน์และก็เป็นกำลังใจให้ลองๆครับอือเอาเต้เอาเต้อ่า 几位？啊，uh, 我觉得这个时代不缺明星，但是缺一个缺一个 super star。我觉得这个非常重要，在这样一个国际盛世的这样的一个环境下，然后能够啊、呃、找到真正有质感，然后有力量，然后有嗯、呃，就是就是可以影响更多人的这样一个组合。我觉得其实在来到这里，我觉得这是我最大最大的一个。 呃，体会和呃期待，所以希望在这样的一个融合的一个文化融合的一个这个舞台，我们可以创造，我们可以发掘，我们可以看到更多优秀，然后有 quality，然后呃,、嗯、<laughs> 呃我觉得就是更有质质质感的艺人。所以在这里，我也希望，就是我们所有的人可以在这里有文化交流，然后也有呃发现。 啊，才华的眼睛和耳朵，希望我们每一个人共同去发现这些未来的 super star。所以我自己也非常非常期待。所以谢谢。 แล้วในยุคนี้ค่ะมีศิลปินนักแสดงมากมายแต่ว่าสิ่งที่เรามองหาไม่ใช่แค่ศิลปินหรือนักแสดงแต่คือซูเปอร์สตาร์เพราะฉะนั้นการที่เขาได้มาที่นี่รู้สึกว่าเป็นเกียรติและเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆในการที่จะมาใช้สายตาอันเฉียบคมอมองหาเป็นหาไอดอลรุ่นใหม่แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้สิ่งดีๆจากรายการนี้แล้วก็นี่เป็นเกียรติมากๆที่มีโอกาสได้มาเป็นเมนเทอร์ที่ประเทศไทยเพราะว่ามันเป็นการทําง,งานภายใต้ความหลากหลายของ culture วัฒนธรรมต่างๆแล้วต้องการที่จะ คนพบไอดอลที่มีคุณภาพมากมากจริงๆเพราะฉะนั้นมารอคอยแล้วก mm ็รอดูรายการนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ Thank you so much ส so วัส yeah. ดีค่ะขอบคุณคุณผูกำขอบ Beautiful yes พี่อาร์ติก็ชอบปีบ่านี่ใช่ไหมคนแปลใช่ทุกอย่างเรืยองอไรเยี่ยมมากเยี่ยมมากปรบมือให้กับ Interpreter ด้วยนะคะบ่ากนีฮะขอบคุณมากครับ ต่อ,อนเออนื่องกันขอเนียถามคุณเชเรนแล้วก็คุณพิงเข้าต่อเนื่องเลยนะว่าเจอเทรนีแล้วเป็นยังไงบ้างมีแบบมีอะไรที่เซอร์ไพรส์มหรือบบ้ยรู้สึกประทับใจเราตัง้งหกสิบคนเจอแล้วเป็นยังไงบ้างครับผม得็รู้สึกว่าทุกคนที่ได้ละทีที่ที่ 看着他们的时候，首先也会想到我当时做练习生，然后奔向自己梦想的那个时期，然后也从他们身上看见了很多敢于拼搏的勇气。对，所以每一位成员都有自己个人的色彩，也希望大家可以多多期待。 อยากจะเมนชั่นถึงน้องคนไหนเป็นพิเศษค่ะเพราะว่าการที่ได้มาลงรายการครั้งนี้เราได้เจอน้องๆทั้ง60คนรู้สึกว่ามันทำให้เชลปาเราชื่นึกย้อนไปถึงความทรงจำตอนที่ตัวเองก็เป็นไนดอลเป็นเด็กฝึกเหมือนกันซึ่งช่วงนั้นเป็นเมมโมรีที่จะไม่มีวันลืมเลยแล้วก็หวังว่าเด็กๆจะสามารถทำตามความฝันได้อย่างดีวันนี้ก็ไม่ได้จะเมนชั่นใครเป็นพิเศษแล้วก็อยากจะอวยพอรอให้ทุกคนโชคดีค่ะยามาเชียร์เรงครับอาาเอ่อ 以前有当过导师，但是这样的导师是我第一次。我可以看到这么多来自世界不同国家地方的这种啊新生，所以在我心里，其实我看完第一期之后，其实我心里有我喜欢的，我有觉得有有觉得有特别的，但我在这里不想说出来，是因为我觉得。 接下来还有很多的时间去开发，然后去让我发现更多更多的优秀的人才。所以我觉得先卖个关子。然后呢，希望啊、呃，在节目播出的第一期，我也希望能够跟观众所有的啊、呃、线下的观众分享。然后你们告诉我你们喜欢什么，然后我们到时候可以在线上分享。然后我们也共同一起期待接下来很多的可能性。因为每一个人如果只要努力，在这个舞台上。 有大导师的帮助，然后有啊、呃、大家所有一起的这种在一起的这种学习，我觉得希望期待看到更多更多潜力就更多有潜力的人在这个舞台上能够绽放，然后能够发光发亮。所以也非常非常期待我们的节目的播出，也非常期待所有弟弟们的精彩表现，然后观众们跟我一起啊、呃、拭目以待。所以 Looking forward to the stage, so let's. Let's 一起期待然后呃 uh, 我自己也非常激动所以谢谢 Thank you จะมาฟังการแปลกันนะฮะฮ่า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 เหมอนจะมีมากมากจริงไหมคะที่อาจารย์เขาไม่เคยไม่ใช่ไม่เคยเป็นเดนเทอร์มาก่อนแต่ว่าการที่เขาเป็นเดนเทอร์ในรายการที่มีบ้านขันจากสิบประเทศมากมายหลากหลายเขาเจอขนาดนี้อะค่ะรู้สึกว่ามันเป็นครั้งแรกของเขาแล้วเขาก็มีคนในใจแล้ว มีเด็กๆที่ชอบแต่ว่าอขอไม่บอกได้ไหมอยากไม่พูดใช่อยากให้ทุกคนติดตามอีีแรกอยากให้ทุกคนติดตามต่อไปเพราะว่ายิ่งติดตามเราจะยิ่งได้คนพบดาวดวงใหม่ยิย่งได้เจอเด็กๆที่อาจจะชอบเราได้ออบชอบคนนี้หลังจากนั้นอาจจะคพพบดรวอีกดวงในรายการนี้เพราะฉะนั้นอยากให ผู้ชมทุกคน,นแฟนๆทุกคนในที่นี้แล้วก็ทางบ้านที่ดูไลฟ์อยู่อะค่ะติดตามรายการนี้ต่อไปแล้วก็อย่าลืมมาแชร์กับเขานะว่าออชอบคนไหนจะเหมือนกันหรือเปล่านะอย่าลืมมาทอล<อ>์กเรื่องนี้กันเนอะรอติดตามกันเลยนะฮะ thank you very much ขอบคุณนะฮะ thank you มาจีพิ娅าขอถามว่าแบบเนี่ยจากประสบการณ์ที่มาเป็นเบนเชอร์ในรายการเป็นไงบ้างครับรายการกับชีวิตจริงในฐานะคนที่อยู่ใน entertainment industry มันเหมือนมันต่างอะไรกันยังไงบ้าง เอาจริงๆนะคะมันย่าถือว่ารายการช่วงเอเชียมันเป็น stepping stone ที่ดีที่สุดสำหรับน้องๆมากเลยคะ่ะเพราะว่านาจุดนี้เขาอยู่ใน control environment ที่มีคนคอยดูแลมีคนคอยสนับสนุนมีคนคอยให้คาแนะนำอะค่ะแต่ว่าเมื่อเขาแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ความรู้จากทุกความได้อย่างเต็มที่อะคะ่ะตอที่เขาได้ออกไปเจอโลกจริงเขาจะได้รู้ว่า,าไหวพริบมันเป็นสิ่งที่สำคัญเขาจะได้รู้ว่าจริงๆแล้ว ไหว้นักิติาคิดอยู่ว่าไหว้ี่มรนจุโชิญเลยชเลมด้มดเลย your instinct ค่ะเป็นเร be like คิทีิสำคัมากในการแบบดำเนินชีวิตต่อไปในในหน้าที่การงานนี้และ เมื่ออยู่ใน Environment ที่มันไม่ได้เป็น Control จากคนอื่นรอบๆตัวแล้วเราต้องเอาตัวเองให้รอดเขาจะรู้ว่าจริงๆแล้ว The Real World มันเป็นยังไงแต่ว่าถือว่าอันนี้เป็น stepping stone ที่ดีที่สุดมาแล้วเขาจะสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองเยอะพอเพราะว่าเขาต้องต่อสู้กันใช่ไหมใช่ใเนี่ยมมากขอบคุณมากครับผมว่ามาที่โปรดิวเซอร์ของเราทั้งสองคนจริงๆแล้วในโซเชียลมีเดียบอกนะว่าโอ้โหคื ถ้าเจอโปรดิวเซอร์สองคนนี้ต้องให้คะแนนโหดแน่เลยของจริงโหดหรือเปล่าแล้วมีวิธีให้คะแนนมีแคชชีวิตยังไงฮะเกณฑ์ของเราโอโหดไหมโหดไหมโอ้ผมเจ้าผมโหดไหมเออพี่าวแบบแบบโหดไหมแต่ว่าาอาไม่อุ้ย that's quite a pause ไม่โหดแต่เอาจริงๆอันนี้พูดจากอันนี้พูดจากใจจริงเลยนะถ้าย่ารู้สึกว่า ถ้าย่าได้เจอแบบแคนที่มาเป็นเมนเทอร์เหรอคะคนที่มามาวิเคราะห์แล้วก็ดูสิ่งที่เราทำอยู่ได้ดีขนาดเนี้ยย่ารู้สึกว่าย่าในฐานะนักแสดงอนทุกวันเนี้ยจะดีกว่านี้แน่นอนเพราะว่าเขาให้คำแนะนำที่ตรงไปตรงมาแบบว่ามันแบบมันโคตรจะทำให้เราพัฒนาตัวเองเองถามว่าถามว่าโหดไหมโหดแต่ว่าโหดในทางที่เขาจะเป็นคนที่มีฝีมือขึ้นแน่นอน เยี่ยมมากงงนะถามดังกันแต่ว่าเมื่อกี้ยัยยะตอบหมดเลยนะฮะคือแบบท้่นดีมากด้วยอ่ะทุ่นทวนดีมากผมเออผมว่าผมไม่น่าจะโขดขนาดนั้นนะครับผมก็แค่อ่บอกตามความรู้สึกกับอ่ในอภิเนียนส์ของผมประมาณนั้นครัผมว่าผมที่อะไรกับเวทีนี้อะไรดีก็ชมเขาอะไรที่ไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีประมาณนี้ครับผมดีครับซึ่งเขาจะนำไปปรับแปลงเอ๊ะ ครับแปลจถูกแล้วคแปลงจริงเปลี่ยนผมว่าเปลี่ยนเปลี่ยแปลงหรือว่าเอาไปปรับใช้ไปปรับใช้อะไรเ<อ>งี้ยมันก็อยู่ที่เขานะครับผมเพราะว่าเรื่องสิผมว่ารอดูกันแล้วกันครับเพราะว่ามันก็อาจจะมีมุมหนึ่งที่แบบว่าอาจจะดูแบบว่าทำไมแข็งจังแล้วก็อีกมุมหนึ่งแบบว่าแปลงก็จะแบบมีความซอฟต์ในการที่แบบว่าพูดความคิดเห็นของผมอยู่อจากวันนี้ครับขอบคุณมากครับ 被考到演员区，就完。明浩，陈，阔，们，李诞，怎么样？嗯，我觉得问我凶不凶，我觉得比起凶的话，我更加就是想把我这些年所看到，然后经历到的东西分享给他们。然后我也觉得这个节目其实是非常好的节目，然后也给了这么多孩子们这样一个很好的机会。 但我觉得这个职业呢，也是一个非常不容易的一个职业，所以我会有的时候会说一些比较苛刻的话，因为我希望他们可以认清自己，就像我当初走到今天也也是一样的。虽然现在我也有很多的不足，虽然日后我也有很多需要成长的地方，但我在成长的过程中不断的认清自己，然后呢，去改变自己。

นำสิ่งที่ดีที่สุดความเห็นตรงๆของผมบอกกับน้องๆทุกคนเพราะว่าน้องชายในรายการทุกคนก็ถือว่าเป็นน้องชายของผมแล้วผมก็อยากจะบอกว่าการเดินทางรันเื่อทางนี้มันไม่ง่ายเลยผมเองก็ผ่านมาแล้วทุกวันนี้เป็นแอดอลที่ประสบความสำเร็จแล้วในใสายตาคนอื่นแต่ว่าผมเองก็คิดว่าตัวเองยังมีจุดบกพร่องหรือว่าจุดที่จะต้องทําให้ดีขึ้นกว่าเดิม อยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนหวังว่าการมารูปรายการครั้งนี้จะสามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่เก่งขึ้นดีขึ้นและสิ่งที่สำคัญคือการหาตัวเองให้เจอว่าตัวเองต้องการหรือไม่ต้องการอะไรและทำได้ดีที่สุดครับสุดยอดครับขอเสียงปรบมือด้ได้ครับว้าวว้าวรอดูแล้วใครรอดูแล้วส่งเสียงหน่อยเร็วสองกุมภพาพันที่แล้ว last question คำถามสุดท้ายแล้วนะฮะครับผมให้สปอยกันสักนิดหนึ่งสปอยหน่อยว่า อ like oh, uh, yeah. yeah. huh? ีพ<琥布>ีแรกจะได้เจออะไรเห็นว่าต้องมีโซโล่โชว์ด้วยอ๋อใช่หรือเปล่าเชอรี่อกเลยฮะเอ่อ导导师秀的表演吗因为我因为我没有看我可以说真话吗可以。Banks, <predecessor> <ikle> 可以吗？台下的群，<laughs> 听不懂听不懂。不懂因为我因为我们录制，<好>因为我们录制的时候是分开录制的，<好>所以其实我我没有看到他们三个人的表演，但我特别特别期待，因为我我在想象明浩可能是唱跳，肯定是一个呃很很厉害的，然后边边肯定是不用、啊、不用说，但丫丫我也很期待，因为丫丫我其实我前前两天我刚刚关注他的 ins，然后我又发现他很会唱歌。真的吗？嗯、真的。 你听得懂？我听不懂，听不懂。我真的？真真真真的？的的？的？放没好。啊。但，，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 ， ที่่เราชื่อบอกว่าจริงๆแล้วอยากจะพูดถึงโชว์มิเตอร์ท่านอื่นมากกว่าบอกความจริงแล้วว่าวันนั้นที่ถ่ายทํากันไม่ได้ทันดูแต่ว่าถ้าจะให้เราคิดว่าของชิมิฮ่ลเราชื่อน่าจะเป็นแบบเต้นหนักหนักมันๆเลยสนุกสนุกสุดเหวียนส่วนที่แบมแบมก็ได้นอนอยู่แล้วต้องไม่แพ้กันใเป็นเรื่องของคอมเมนต์ส่วนที่ย่าที่่ย่า เขาเพิ่งจะฟอลโล่ไอจีพิ娅ไปเมื่อสองวันที่แล้วค่ะแล้วก็ไปเจอโพสต์ที่พิ娅ร้องเพลงแล้วก็รู้สึกว่าพี่ิ娅ร้องเพลงเพราะมากก็เลยค่อนข้างที่จะรอคอยชมโชว์ของพี่พิ娅ค่ะ she sang good she so red now พิ娅น้าแดงมากเลย I heard the s a m e n g also พิ娅ครับมาเมื่อกี้เขาบอกว่ารอดูแล้วสปอยของตัวเองนิดนึงก็เอ่อ ก็เป็นอะไรที่ไม่เคยทําไม่เคยเห็นพี่แอ้มทำแน่นอนใช่ไหมไม่ไม่เคยทําแนวนี้แน่นอนแต่ว่าก็จริงๆของย่าอาจจิ๊บแน่นอนถ้าคอนเทนต์ถอของนโอ้แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่ที่จะได้เห็นจากย่าย่ารัสเซียเนาะค่ะก็หัวใจแบบเต้นแรงมากหัวใจเต้นแรงมากนะฮะโอเครอติตาแน่นอนของคนอื่นก็ว้าวมากมาโปรดิวเซอร์ครับมิงค่าเซีวนค่าขอวผม

อยนี้ค่ะแล้ก็ุกคนจะได้เห็นสเตจนี้ครั้งแรกนรายการช่วงก็คือเป็น first f o r m ของเพลง Orbit เลยเ e s ่ i r s t w o เจิเหอจริจริงจิอเครอติดตามเะฮะมาฮะดัดันให้ผมสปอยใช่ไหมสปอยใช่โหให้ผมสปอยรืองใหญ่นี้กัน อ่าไหนๆก็พูดเรื่องตัวโฟร์แมนซใส่กันไปหมดแล้ว <Yes. S 1> ลับผมน้องๆทุกคนเองจริงเขาคงแบบมี่ว่าสมบูรณ์ของเขาอยู่แล้วนะ mm. ทุกคนรอติดตามด้วยกันนะผมถ้าจะให้พูดถึงในการอัดครั้งแรกที่มันแบบว่าเป็นสิ่งที่ผมจำได้มากที่สุดและมันอยู่ในหัวผมที่สุดเนี่ยมินอ๊อกคนเดียวครับเอ้อ <c oughs> ถ้าผมใจเต้นแรงมากครับผมแล้วผมไม่ได้ใจเต้นแรงแบบนี้มาหลายนะมาหลายปีแล้วใช่ครับ <c oughs> ก็เลยเต้นเนี่ยดูใจเต้นจนไปมันไปแล้วแค่พูดถึงน้องเขาแบบมันก็ขังมากแลยเช่นกันหรอเชื่อว่าเหรอฮะ did you watch itnooh ยัง did you watch itI didn'tyeahbut I just rememberohyeahme toosomeone's made me heartbeat r e a l e n t l y ว้าวทำให้ดันนะเหนือหัวใจเต้นผิดจังหวะเลยนี่ต้องดูเลยนะรอดูครับขอเสียอาการมากเลยเสียอาการเลยผมก็คิดว่าจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนี่เนะเดินไป เป็นนักแร็ปอะไรนักเต้นนักร้องมันเป็นนักรักด้วยนะในรายการนี้วหัวใจเต้นแรงโอเคไม่มีสามเณรที่พี่เสมอเล่น่ะครับขอบคุณมากครับ Thank you so much for your time and of course we all look forward to Chuan Asia Season 2ขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือกันทั้งสี่ท่าน้วยครับ big b บิ๊กบีบร f วเวอ r ์บลส o r อบ r มน n ชส r ตอร์แ r ะขอบคุณครับ